ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เสียงฝนตกกระหน่ำทั้งคืน น้ำจากลำห้วยเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนเล็กๆ สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยต่างหนีตาย บางตัวว่ายน้ำไม่ไหว จมน้ำแทบไม่รอด เด็กน้อยคนหนึ่งติดอยู่ในบ้านริมตลิ่ง มองออกมาด้วยสายตาหวาดกลัว ในมุมหนึ่ง มดแดงน้อยยืนมอง เห็นทุกอย่างเกิดขึ้นต่อหน้า หัวใจเต้นแรง เขารู้ว่าถึงตัวจะเล็ก แต่เขาก็ต้องทำอะไรสักอย่าง มดแดงน้อยปีนขึ้นบนกิ่งไม้สูง เป่าปากเรียกเพื่อนๆ กองทัพมดค่อยๆออกมา แต่หลายตัวส่ายหน้า พวกเราตัวเล็กเกินไป จะสู้น้ำได้ยังไง มดแดงน้อยยืดอกเล็กๆของตน ตอบเสียงหนักแน่น เราตัวเล็ก แต่หัวใจเราใหญ่ ถ้าเราร่วมมือกัน เราจะช่วยได้ เสียงฝนยังคงตก แต่ในแววตาของเพื่อนมด เริ่มมีแสงแห่งความหวัง กองทัพมดค่อยๆรวมกำลัง เคียงข้างมดแดงน้อย กองทัพมดช่วยกันขนดิน กิ่งไม้ ใบไม้ มาสร้างคันกั้นน้ำ คลื่นน้ำซัดแรงจนคันดินสั่นสะเทือน รอยรั่วใหญ่เริ่มเปิดขึ้น น้ำทะลักเข้ามาอีก มดแดงน้อยไม่รอช้า เขาพุ่งเข้าไปอุดรอยรั่วด้วยร่างเล็กๆของตน กระแสน้ำซัดแรงจนเขาแทบถูกพัดหายไป เพื่อนมดรีบส่งใบหญ้าและช่วยกันดึงเขากลับขึ้นมา ในขณะเดียวกัน เด็กน้อยที่ติดอยู่ในบ้านเห็นเหตุการณ์นี้ ตะโกนเรียกชาวบ้านออกมาช่วยเสริมคันดินด้วยพลังของคน ขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันเสริมคันดิน เสียงร้องดังขึ้น ลูกนกตกลงไปในน้ำวน มดแดงน้อยหันไปเห็น แล้วรีบกระโจนลงไปทันที เพื่อนมดร้องห้าม อย่าเสี่ยงเลย แต่หัวใจฮีโร่ของเขาไม่อาจปล่อยให้ชีวิตน้อยๆต้องดับลง เขาคว้าลูกนก ดึงมันขึ้นเหนือน้ำ เพื่อนมดช่วยโยนเส้นหญ้าให้จับ ในที่สุดทั้งคู่ก็รอดขึ้นมา ภาพเล็กๆนี้ทำให้ชาวบ้านที่เห็นต่างร้องตะโกนเชียร์ แล้วร่วมแรงร่วมใจกันมากกว่าเดิม คันกั้นน้ำเสร็จแล้ว น้ำหยุดเอ่อเข้ามา หมู่บ้านปลอดภัย สัตว์น้อยใหญ่กลับมาหายใจโล่ง เด็กน้อยยิ้มทั้งน้ำตา มองไปที่มดแดงน้อยอย่างขอบคุณ เพื่อนมดที่เคยลังเล ก้มหัวให้เขาในฐานะผู้นำตัวจริง มดแดงน้อยยืนยิ้ม เหนื่อยแต่ภูมิใจ ไม่ว่าตัวเล็กหรือใหญ่ หากหัวใจกล้าและร่วมมือกัน ไม่มีภัยพิบัติใดที่เราจะก้าวผ่านไม่ได้